แนะนำตัวเป็นทางการหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะแตงโมสยาภาสิงห์ชูนะคะ คนรู้จักกันในนามสยาโมค่ะ
สาวสวยมีสไตล์คนนี้คือแตงโมสยาภา หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อสยาโม ผู้ที่กำลังเป็นที่สนใจจากคอนเทนต์ดัดผมทรงโบราณ แต่งตัวด้วยชุดคุณแม่ แต่งหน้ารุ่นคุณยาย ที่แต่ละคลิปพุ่งทะยานสู่หลักล้านวิว
ชื่อเล่นจริงๆแตงโม
แตงโม
แต่คนที่เขารู้จักกันคือ
สยาโมค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมมันรวมมันยังไง
จริงๆเป็นชื่อช่องค่ะที่คนทำคอนเทนต์ใน
อ่า
TikTok อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ชื่อช่องว่าสยาโมซึ่งมันก็มาจากชื่อเล่นและชื่อจริงค่ะก็คือแตงโมสยาภาเป็นสยาโม
อ่า อ่าผสมกัน สยาโม
แต่ว่ามันมีความหมายด้วยก็คือมาจากคำว่าสยามโมเดิร์น
แปลว่า อ๋อสยามโมเดิร์น
ใช่ ใช่ค่ะ
เออความเป็นสยามโมเดิร์นของเราคือยังไง
ก็คือหนูจะทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับแฟชั่นย้อนยุค
ก็วินเทจแหละ
วินเทจย้อนยุคแล้วก็มีความเป็นไทยผสมผสานไปด้วยผ่านเรื่องของเพลงแบบมีเพลงเก่าๆในช่องด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืม เออ
ใช่ใช่
เรียกว่าคอนเทนต์จะเป็นแนวแบบเออเรียกว่าสายแฟชั่นแบบนี้อันนี้คืออะไร
ใช่ อันนี้เป็นคลิปที่แบบว่าทำให้คนรู้จักก็คือเราอะอยากเมื่อก่อนหนูผมตรงแต่ว่าเราอยากไปดัดผมทรงคุณย่าคุณยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นคลิปแจ้งเกิดที่แบบทำให้คนรู้จัก
ไปตัดผม นี่ผมเคยดูคลิปนี้ครับ เคยดูคลิปนี้ครับ
เคยดู
ใช่ครับ
แล้วแล้วคุณดูคลิปนี้แล้วคุณคิดว่าเป็นสายอาหารยังไงเดี๋ยว
ไม่คือ
อ๋อเห็นดูเออ
ผมดูไม่กี่อย่างไงหมายถึง category ของที่ผมดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อออกมาเป็นแบบนี้
ใช่เราแบบอยากได้ทรงผมแบบยุคหกสิบที่แบบคนผู้สูงอายุทำกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าแล้วก็แต่งตัวแนวอย่างนี้เลยวินเทจ
ใช่ค่ะก็จะเมื่อก่อนผมตรงก็แต่งตัวแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วแต่มันยังไม่ค่อยชัดแต่ตั้งแต่ดัดผมเนี่ยคือคนเห็นแล้วคือคนก็แบบเก็ตอะว่าว่าสิ่งที่เราทำคืออะไรมันก็จะดูเป็นเหมือนเป็นเป็นเด็กที่แต่งตัวเป็นแบบผู้สูงวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็เลยเข้ามาสนใจแล้วก็ติดตามเราในช่อง